ขอหอมหน่อย
ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ เรายังไม่ได้แต่งงานกันมันไม่ดี
ฉันรู้ ฉันแหย่เล่นเฉยๆ งั้นฉันติดเธอไว้ก่อนนะ ไว้จะมาเอาคืนในวันแต่งงานของเรา
อีกอีกแป๊บเดียวเริ่มแล้วเริ่ม
อ่ะล็อก ขำพี่เขาพี่เขาแบบพี่เขาแบบ อยู่หลังกล้องใช่ปึ๊บสมมติอ่าปึ๊บขอหอมหน่อย
ปึ๊บไปปึ๊บดันไปเลยเออดัน
ดันเลยเหรอ
ดันเออจริงๆมันจริงมันดันเลยดันปิดอย่างนี้
ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ มันไม่ดีเรายังไม่ได้แต่งงานกัน
ดันไม่อย่างนี้เออ
จะขอหอมหน่อย
เออปึ๊บดันไปแตะไปดันไปเออดันดึงออกไปเลย
ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ เรายังไม่ได้แต่งงานกันมันไม่ดี
มันไม่ดีอันนี้อาจจะปล่อยนะเออเพราะตอนนี้พอนั้นไปก็ปล่อยเออแล้วก็เลยดึงมาเออได้
ฉันรู้
เออ
ฉันแค่แหย่เธอเล่นๆขอหอมหน่อย
ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ เรายังไม่ได้แต่งงานกันมันไม่ดี ไม่เอาค่ะคุณเกื้อ เรายังไม่ได้แต่งงานกันมันดูไม่ดี
กลัวเหรอ
คนอย่างมึง
กลัวผีด้วยเหรอ อย่าเพิ่งกลัว เพราะว่ากูจะอยู่กับมึงตลอดไป
ไม่
กระดูกของกูกำลังผุ เหมือนกับความชั่วของมึงที่กำลังผุด นั่น
วันนี้ให้สวยวันนี้ก็ได้ ดูจากหน้าหนูแล้วก็วันนี้ให้สวยก็ได้
วันนี้ อย่าชวนคุยสิอย่าชวนคุยคุณนุ่นศิลพันธ์
วันนี้ต้องห้ามไปไหนเลยนะ
ใช่วันนี้ต้องบอก
แสดงแต่งหน้าเต็มเท่านั้นนะคะถึงได้เข้าฉ
ต้องบอกนะว่าตอนเย็นห้ามเดินเพ่นพ่านไม่งั้นทำให้คนอื่นเขาขวัญผวาได้ช่วยจับนางด้วยนะคะ
อ่ะมึงกลัวกูเหรอช้าได้นะ
มึงกลัวกูเหรอ
เออทีนี้ก็เดินค่อยๆพูดไปค่อยๆพูดไปต่อ
โอดีนะเตรียมตัวดีไว้นะ
เออฮะ
อย่าเพิ่งกลัว
อย่าเพิ่งกลัว
โอ้ยทับนิ้วก้อย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ใครทับอ่ะ
เดี๋ยวพออีกลายก็เป็นลายนี้นะพี่อัง
ความชั่วของมึงที่กำลัง
นู่น นู่น
นู่น
นู่น
นู่นเรียกชื่อทำไม
แค่นั้นหันไปด้วยนะ
นู่นหนูนุ่นด้วยเหรอหนูจะนุ่นเหรอ
นู่น
นุ่นอยู่นี่
นู่นดูนู่น นู่นเอออย่างเงี้ยเหมือนนู่น
กระดูก
ของกูกำลังจะโผล่
เหมือนกับความชั่วของมึง
ที่กำลังจะผุด มึงดูนู่น นี่ก็เลยหันหันนี่ดูนู่นจ้องไว้ตรงนู้นก่อนไม่ต้องมานู่นหันตามหันฟึบอ่ะ
คุณแม่ยาคุณแม่ยา
มึงอยากได้สร้อยนี้มาก มึงยั่วลูกกู มึงฟ้อง
คุณแม่
ตาสัน รู้ไว้ด้วย มันยั่วเจ้าคุณพ่อมันยั่วแกด้วย
เปล่าเปล่านะคะ คุณสร้อยก็เห็นว่าบ่าวไม่ได้เปิดประตูให้ท่านเจ้าคุณ
มองมองช้าเดินมาบุ๊บ
บุกมันกระซ่า
กระชากเลยเหรอ
โดดปุ๊บ
สองอย่างครับพี่
ดึงจับเปึ๊บจุดไปปึ๊บจุดไปปึ๊บ
อย่าครับคุณแม่
ชื่อดันลูกไปไปเวียงปุ๊บไปตรงนี้รถมันนะล่วงไปแล้วล้มไปเลยนะไปนี่ไปคุณซ้อยหันหันคอลงนี้
ไปคอมานี้ไปไปปึ๊บจะขึ้นไปก็ได้ปีนขึ้นได้ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ย ไม่พี่ให้ขึ้นอันนี้จะได้ง่ายๆเออเออ โอ้โห
วันนี้เป็นวันที่ประกายโดนตบ เป็นวันแบบโดนตบรัวๆโดนคุณสร้อยแบบว่าตบถึงที่ เป็นเป็นซีนที่แบบ รวมแบบรวมบรรดาการโดนตบมาทุกทุกซีนเพื่อมาวันนี้ ประกายนะ เห็นเสื้อก็รู้แล้วว่าแบบสีแดงเนี่ยต้องมาแรงชัวร์ ให้เป็นกำลังใจให้น้องสันติเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจ
เขาจะสู้กับแม่เขาได้ไหม ส่วนเราก็
สู้
มันเป็นของเธอ
ประกาย
สมมติโดดตรงนี้
อ่ะสมมติโดดตรงนี้ลงไปพี่จอยไป ใช่ไหมพี่จ๊อบ พี่จอยเขาบอกว่าโดดเหมือนโดดข้ามรั้ว เราลองลองลองโดดที่เดิมนะ
สมมติแล้วผมจะลงไหน เพื่อนก็ร้อง
ตามตามเลยนะ ปึ๊บไม่ตอนกดลงไปกดลงไปดำกดลงไปหนูหนูสูงไปได้ข้ามไปแล้ว โอเคโอเคครับเอ็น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 เดี๋ยวบาดขาเอ็นจอยมาสูงไป
ขอเพย์แบ็กอันนี้นิดนึง
ขอเพย์แบ็กดูมันสูงไปนะ
เอาดูที่กล้อง
มือลูกผมไว้ลูกค่อยปล่อยไปนะครับ แอน action จ้าไป จ้าไป ปึ๊บ รวบเลยรวบปั๊บปั๊บดันขึ้นเลย โอเคครับโอเค
โอ้โห ฉันได้เหรียญทองจ้า